นาเดออีทาออมบคุตาจิโนยูเมะโฮระฮิโรการุเซกาอีโนซาคิเอเทโอคาซาชิเตะมิรายะเอโมคาโตบิตะโซสุเตกินะนาดีกามาตะเตรุบะราชิตรินรินดอนรินเทโนฮิรายะไพโนคี 胸に扉開けてミュージアムミュージアムかけがえのない大切な未来をスナック秘密ミュージアムファンタジーファンタジー,タジー足りないのなに一緒に見つけようよ君 เดซูนักุโมคุตาตีน้อยเมะโฮระฮิโรกะรุโคโครนาเกะวากะริอาเอตัจิชินโอมุเทรุโทบิตาซอสุเตงิบงเคนกามาเตรุนาราชิตอร์ินรินดอนรินเทนฮิไรไพโนคิบอมูเน 「ミュージアムミューシアムかけがえのない」「たいせすなみらいを」「スナップひみすミューシアム」「ファンタジーファンタジー」「ありないのなに」「一緒に見つけりうよ」「君にもできるはずさ」 ชิดรินรินดอนรินเทโนฮิราอิพายโนคีโบออมูเนนีคามิราเเคเตมูซสอามมืูสิอาคาเกกะเอนอนายไทเซซูนามิอรโอสุนากุฮิมิซูมูซสอาแฟนตาจีแฟนตาจีทาเรนอิโนนานิอิชชนิมิซุเคนโยโย